สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านวันนี้ผมพา เพื่อนๆสมาชิกมา ชมบรรยากาศที่ ประตูท่าแพนะครับงานเปิดตัว งานเปิดเทศกาลยี่เป็งของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็วันนี้ มีโอกาส ดีที่เราจะได้มาชมสองงาน คือถนนคนเดิน จังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วก็มีงาน เปิดตัว งานประเพณียี่เป็งของจังหวัดเชียงใหม่นะครับจัดโดย จังหวัดเชียงใหม่ เทศบาล จังหวัดเชียงใหม่นะครับ บรรยากาศก็ นักท่องเที่ยวก็ เยอะครับ นักท่องเที่ยวก็ค่อนข้างจะเยอะ บรรยากาศก็ฝน ฝนไม่ตกนะฮะ เป็นบรรยากาศที่ดีที่ฝนไม่ตกนะครับ ก็จะมีการทำ <coughs> สตวงนะครับลอยน้ำ มีการทำผางประทีปนะครับ
อันนี้สาธิตทำอะไรอะคะ ถังประทีป อะไร ถังประทีป เอ่อจริงๆจะวางแบบว่า ตามบ้านนะคะ วางหน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ย ใช่
นี่เป็นของเก่าโบราณนะครับ แล้วก็ อ่าขอยิบด้วยนะครับ ขอยิบตรงตัวนี้ อ่าตัวนี้เปิ้นฮ้องว่าไส้ของผามาตีนะครับเปิ้นฮ้องว่าตีนกานะครับ มาเดียวนี่ก็จะแบบคนที่เป็นฟันแต่ก่อนว่าเป็นคนเฒ่าคนแก่สมัยนี้ก็ จะบอกค่อยมีแล้ว คนแปลงก็งามอ่ะ นี่มาดูตรงโคมนะครับ อันนี้โคมข้างในก็เพิ่งจะเอา เทียนเข้าใส่นะครับหรือว่าเอาผางประทีปเข้าใส่ มาทางจุดนี้ก็จะเป็น ทำกระทงนะครับทำการทำกระทงนะครับแล้วก็ ทางตรงนี้ก็จะเป็นเวทีนะครับที่ จะทำการเปิด เปิดงานนะครับเปิดงาน อย่างเป็นทางการนะครับงานยี่เป็งของจังหวัดเชียงใหม่นะครับปีนี้นะครับ มาตรงมุมนี้ก็ ทำเป็นลวดลายบนพื้นนะครับ ลวดลายบนพื้นแล้วก็ มีการจุด
ท่านท้องถิ่นคะถ่ายกับ
การจุดผางประทีปนะครับ ตรงพื้นด้านล่างก็จะเป็น ทำลวดลายนะครับโดยใช้ข้าวตอก
나 얘네 텔레비전 나오게 이렇게 지나가 볼까? 이쪽으로 이렇게 지나가면 얘네 티비 나오는 거 아니야?
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับที่ ลานอเนกประสงค์นะครับประตูท่าแพนะครับงานเปิดตัว งานเปิด งานยี่เป็งนะครับของจังหวัดเชียงใหม่อย่างเป็นทางการนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ